ละทำงานวัดทุกสิ่งวัน ความสุขนั้นคือทำงานเพื่อวัดเรา ส่วนซิสเตอร์วนิดาศรีเมืองงาม ผู้ทำตามแบบอย่างอย่างแข็งขัน ไม่เคยบ่นทำงานหนักทุกๆวัน รางวัลนั้นความสุขใจในการงาน ส่วนซิสเตอร์นิดาบุตรสงกา เช้ารีบมาทำหน้าที่คอยประสาน ดูแลวัดจัดพระแท่นอย่างชำนาญ ทำทุกงานถวายพระด้วยหัวใจ ส่วนบราเดอร์จิตภานุกิจประภาสิริ มีสติทำหน้าที่จิตแจ่มใส เพื่อทุกคนบราเดอร์ทำด้วยเต็มใจ งานน้อยใหญ่ทุ่มเทให้ในทุกงาน ขอขอบคุณทั้งสี่ท่านเป็นอย่างยิ่ง ขอขอบคุณทุกๆสิ่งร่วมสร้างสรรค์ ขอขอบคุณน้ำใจดีมีต่อกัน ขอขอบคุณทุกสีสันที่ท่านทำ ขอทุกท่านไปดีมีความสุข พ้นจากทุกโรคภัยหายห่างเหิน ขอทุกท่านไปดีพบความเจริญ ทุกสิ่งเผชิญสำเร็จได้ดังใจปอง ขอพระเป็นเจ้าประทานพรแก่ทุกท่าน ทุกคืนวันได้พบสุขสนุกสนาน อัครเทวดามีคาแอลช่วยประทาน สุขสำราญเต็มเปี่ยมด้วยพระพร เมื่อยามนอนขอท่านได้หลับฝันดี ตื่นมามีโชคลาภวาสนา ไปแห่งไหนให้ปลอดภัยในชีวา ปวงเทวาอารักขาท่านปลอดภัย ด้วยความคิดถึงจากชาวท่าแร่ทุกคนครับ
ลำดับแรกนะครับ เรียนเชิญคุณพ่อเจ้าอาวาสนะครับคุณพ่อเฉลิมศรีจันลานะครับได้มอบ ของขวัญนะครับแล้วก็แทนคำขอบคุณจากพี่น้องชาวท่าแร่ให้กับซิสเตอร์สังวาลเด่นชัยรัตน์นะครับ พร้อมกับ รูปพระนะครับ และก็ลำดับที่สองก็ขอเชิญผอ.นิทัศน์นะครับ ได้มอบให้กับซิสเตอร์วนิดาศรีเมืองงามนะครับ ลำดับที่สามนะครับขอเชิญผอ.นิทัศน์นะครับมอบให้กับซิสเตอร์แฮมนะครับซิสเตอร์ แล้วก็ขอเชิญกำนันในการจำปาล่านะครับ ได้มอบให้กับซิสเตอร์ ยิ้มนะครับ แล้วก็ขอเชิญคุณครูสุบุญแห้งนะครับ เลขาได้มอบให้กับพระเดชจีพานุพระเดชใจนะครับ ท่านมาเราดีใจนะครับ ท่านจากไปเราคิดถึงคิดถึงนะครับ มอบกับพระเดชจีพานุนะครับ